ที่ใช้เงินภาษีของประชาชนไม่ถูกต้อง
เองฟังข้านะคือข้าจะตอนช่วงเนี้ยเองฟังข้านะป้อมช่วงเนี้ยข้า จะเก็บเงินไว้ไป นอกโลกนะเองเข้าใจไหมเนี่ยข้าแอบซื้อลัมโบกินี่มาเนี่ยเองจะไปนอกโลกกับข้าไหมล่ะ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ ขอยืมนาฬิกาหน่อย
โอ้ขอยืมนาฬิกานี่ครับใครแพ้เต้นรถแห่นะครับ
เอาไม่รู้โดนยิงเข้าหัว
อุ้ย
โอเคครับวันนี้พี่ก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องแท Then Ta
วันนี้พี่ก็จะมาแบบว่าสองสองกันนะครับแบบแพ้แล้วเต้นรถแห่ท้ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยแบบหน้าขาวแล้วก็เต้นรถแห่ครับมาแนะนำตัวกันนะครับส่วนตัวพี่เล่นเป็นบทบาทในโลกอนาคตนะครับพี่มีชื่อว่าตุ๋ยชื่อจริงของพี่ประหยัดจันทร์อังคารในสมัยหนุ่มๆครับผมและคนต่อไปครับคุณสูตรนี่ครับชื่ออะไรครับ
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
เอาไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อ๋องั้นผมตั้งชื่อให้คุณนะครับไอ้ป้อมครับ
โอเคไม่รู้ครับ
แล้วคุณผู้หญิงเสื้อขาวครับ
พี่ชื่อเออครับ
ชื่อเอ๋อ
เออปณีประนอม เออปณีประนอม
เออปานี่ปานอมแล้วคนสุดท้ายอะครับหัวแดงๆเขาชื่ออะไรครับ
ชื่อต่อมครับ
อ๋อไอ้ต๋อมโอเคครับไอ้ยไม่เจ้าของเพจอะไรอะไรแม็กกอนหรือเปล่าเนี่ยปลอมตัวมาหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่ครับ
เอาไปชักปืนใส่กันมาครับมาพร้อมเต้นรถแห่ยังนี่นะครับของพี่ก็เอาฝารถถังมาเป็นบังเกอร์นะครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยรอทำไมอ่ะนี่ครับใครแพ้เต้นรถแห่นะครับ
เอาไม่รู้โดนยิงเข้าหัว
อุ้ย กูเอาผ้าห่มออกละกูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูได้เต้นรถแห่ <laughs> เดี๋ยวกูเต้นรถแห่ทุกคนพีเอาด้วยพีเอามันพี
เฮ้ย
พี่ขอร้องพี
อ้าว
ไม่อยากเต้นรถแห่พี
ไม่รู้ ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
<laughs> ไปพี่ขอไอ้บอลไม่หนึ่งขอไอ้บอลไม่หนึ่งพี่ขอไอ้บอลหน่อย
โอเคไหม
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
เป็นไงลุงตุ๋ยพลเอกลุงตุ๋ยอะพลเอกประหยัดจันทร์อังคารนะมึงดูชื่อกูไว้
ว่าโดนลุม โดนลุมสองทางเลยอะ
ตอแหลชิบหายเลยอีเอปะเอ้ยไม่ใช่อีเอ๋อปณิปนอม
โอ้ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
<laughs> เฮ้ยเอ้ยเมาล็อกเมาล็อกเมาล็อกโปรแกรมนี้เมาล็อกบ่อยปะ เอ้ยเอ้ย
ปัญญาก่อนได้เปล่า
ไม่รู้ครับ
ชีวิตมึงไม่รู้หาเลยนะมึงอะในชีวิตจริงในเกมก็ไม่รู้หาเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้โห
แต่คืออย่าลืมนะเต้นรถแห่15วินะทาแป้งหน้าขาวก่อนแล้วไปยืนเต้นรถแห่15วินะครับ
ไม่รู้ครับ
ช่อง YouTube วันนี้ก็ประวัติศาสตร์ของช่องเลยนะช่องพี่ก็
ไม่รู้ครับ
<laughs> พอได้แล้วพี่เอ้ยไหนขอดูหัวดิดูหัวดิดูทรงผมดิอันนี้สมัยหนุ่มๆใช่ปะ
ไม่รู้ครับ เอาเงียบทำไมครับ
อืม
<laughs> ผมไม่ได้ลุมอ่ะทำไมอ่ะผมไม่ได้ลุมอ่ะ
โอ้ไม่รู้ครับ
นี่เป็นไงเป็นไงโบกมือยิงเป็นไงเป็นไง ฝั่งนู้นทำไมตึงจังวะไหวปะเนี่ยแม็กพีไหวเปล่าพี
เอาจริงแล้วพี่เมื่อกี้ผมหยิบสายชาร์จอยู่
เหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยหัวนะ
โอ้ยอัดตัวอัดตัว
หัวนะหัวนะ
ขอพันยานะขอพันยานะอย่ายิงนะไอพีเหลี่ยมนะไอพีเหลี่ยมนะไอพีอัดตัวนะดูดิเกาะหายเลยดูดิเดี๋ยวจะหมวกอะ
แม่งผมโดนลุมแล้วพี่ไก่มันลุมจิกผมอะพี่
อุ้ยดูมันปากโคตรดีอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อุ้ย
ไม่ได้หลอยแล้วครับไม่ได้หลอยแล้วครับ
เขาเรียกว่าหล่อยครับ
ขวาสองตัวกระโดดมาอย่างเงี้ย
โอ้อย่าอ้างครับอย่าอ้างมีดีแค่ปากครับล้อไก่จิกครับโดนลูกปืนลุ่น
แพ้ 4-0 ว่าเจ็บใจแล้วไปยืนเต้นรถแห่เจ็บใจกว่า
พลังแห่งมุมประหยัดพี่ผมจะให้
โอ้โห
พลังกับพี่พี่ต้องใช้เงินภาษีของประชาชน ทำให้พวกมันรู้ว่ามันต้องแพ้แน่นอน
อุ้ยอุ้ย
ว่าแตก
พี่เงินภาษีประชาชนไม่มีประโยชน์เลย
ดูตัวผู้หญิงมันแต่งตัวชื่อ
ไม่รู้ครับ
<laughs> อะไรเอ๋อปนิประนอมอยู่นา
เออเออเออปานี่ประนอม
เอ๋อปนิประนอมอยู่นา เขามีแต่
เนี่ยพี่ใช้เงินภาษี
นี่
อุ้ยโอ้โห
พี่ใช้เงินภาษีของประชาชนไม่ถูกต้อง
เองฟังข้านะคือข้าจะตอนช่วงเนี้ยเองฟังข้านะป้อมช่วงเนี้ยข้าจะเก็บเงินไว้ไป นอกโลกนะเองเข้าใจไหมเนี่ยข้าแอบซื้อลัมโบกินี่มาเนี่ยเองจะไปนอกโลกกับข้าไหมล่ะ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ ขอยืมนาฬิกาหน่อย
โอ้ขอยืมนาฬิกา กูท้อเลยว่ะแม่ง
คุณเอ๋ครับผมอยากเห็นคุณเอ๋แบบตึงๆด้วยไหม
อุ้ย
หัวแตก
จะกดเล่น skill กดเล่นท่ากดผิดตั้งค่าไว้ผิดไอพี่เอามันดีเอามันดีอีเอนี่มึงหลายรอบแล้วปากแซบไม่พอนะมึงอ่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บขอปั๊มยาขอปั๊มยาก่อนขอปั๊มยาก่อนนะพอขอปั๊มยาก่อน
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมพี่ยิงไม่โดนมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมพี่มันจะเหลี่ยม
คุณเอ๋ถ้าผมชนะคุณต้องเอานาฬิกามาให้ผม
เอาเลยเอาเลย
มึงเซิร์งมันเลยมึงเซิร์งมันเลยไอ้ป้อมมึงเซิร์งมันกูพูดแค่นั้นมึงเซิร์งมันเลย
มีก็มีปัญญาก็มาดิเฮ้ย
เลยนะครับ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตุยอีกแล้วอ่ะ
ตายวงเลย โอ้ยอัดตัวว่ะเฮ้ยดูฝั่งเขาอัดตัวไว้
คุณเอ๋ครับคุณเอ๋จะตัวทำไมอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ
เออ ไอ้ดูยีเอเล่นนี่เฮ้ย
คุณเอ๋คุณเอ๋
อะไรครับ
เฮ้ย
อะไรครับ
โอ้
เฮ้ยดูดิ
โอ้
หัว
เฮ้ยดูดิ
คุณเอ๋
มันล่าไม่ขึ้น
ไม่
ผมบอกไปแล้ว
พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูไว้นะครับดูผมจะขอปลดคุณเอ๋เอ้ยไม่ใช่คุณเอ๋ปณีประนอมอยู่นะ
ออกนะครับคุณไม่บอกกับบังกะโลแห่งนี้แล้ว
โอ้
คนเออ
ดิฉันว่ามันต้องมีการเกิดการผิดพลาดนิดหน่อยดิฉันจึงขอความอนุเคราะห์
สภา
ให้ดิฉันได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
ขอความเมตตาด้วยนะคะ โอ้ยช่องกูจะบินไปวะเนี่ย
ไม่บินก็ลอยครับ
โอ้โหพี่เทนอัดตัวอีกแล้วอัดตัวโอ้โหแบบจะปั๊มยาก่อนก็ไม่ได้อะ
อัดตัวก็ดูดิครับอัดตัวหรืออัดหัว
เอ้ย คุณเอ๋ครับนี่เหรอครับคือตึงสุดของคุณ
ไม่
อยู่ไอติมอยู่ครับ
ผมเล่นมือเดียวอยู่ในล้างจานอยู่
โอ้พี่ใช้เล็บตีนที่ตัดแล้วมาเล่นนั่นนะคุณป้อมครับดูของผมครับคือผมเนี่ยไปงัดแงะฝารถถังของผมมาเพื่อจะมาเนี่ยดูดิคุณคิดว่าฝารถถังนี้ดูดิ
โอ้
เนี่ยใช้สมัยสงครามโลกครั้งที่5
อืม
ดิฉันว่าคุณจะไร้สาระเกินไปแล้วครับมาเลยครับผมดิฉันอยากจะกระบาลแตกครับ
คุณเอ๋อยู่ในนี้คุณเอ๋
อยู่นี่ครับอยู่ในใจ
ไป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 ปล่อยเอไปปล่อยเอไปปล่อยเอไปเกมหนึ่งไปพีตายวง
คุณเอ๋ตัวคุณเอ๋นี่ขนาดผมเดินให้คุณได้ชนะเลยเนี่ย
พีปล่อยพีปล่อยพี่ปล่อยพี่ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ปล่อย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 
เอาแตกแล้วเหรอ
โอ้ยดูมันพูดดิดูปาก
ตาครับเนี่ย
เฮ้ยปากดี
ไม่เห็นตึงเลยอ่ะ
ไม่แต่คือแบบอย่าลืมส่งคลิปเต้นรถแห่มาให้ด้วยนะครับว่าคือแบบจะเอาไปนะครับก่อนผมมาเป็นนี่ผมยกมือไหว้นะเดี๋ยวนี้แบบประชาชนต้องไหว้ผมแล้ว
เอาเลย
อยู่นี้ขึ้นเสียงนะ
ใช่ใช่ครับอย่าให้ผมเปิดอติครับทุบโพเดียม
ไม่ได้ถามครับไม่ได้ถามครับ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนี้เอปีนเกลียวเว้ยจะปลดออกจากรัฐสภาเอ้ยปลดออกจากบังกะโล
เอ้า อีกศพแล้วเหรอ
คุณสู้ประหยัดไม่ได้หรอครับเขาใช้พลังแห่งภาษีประชาชน
ดิฉันก็เออ ไม่ได้ประนอมนะครับ
โอ้
เฮ้ยอัดตัวอัดตัว
คุณเอ
เฮ้ยอย่าอัดอย่าเพิ่งเก็บเอ้านั่นอัดตัวสองตัวแล้วนะนิวดูนิวดูนิวดูอีเอ
ไม่เอาไม่ยิงหัวนะ
อันนี้หัวพี่
สภาครับ สภาครับตรวจสอบนะครับสภาเตะออกนะครับผมมติเห็นเตะออกเลย
นิวครับนิวครับ เออ อย่าเสี่ยงกับแอดมินนิวนะครับ
คุณอยากตัวเพื่ออะไรอ่ะผมอยากรู้อ่ะ
อย่าตุ๋ยครับอย่าตุ๋ยผมชื่อตุ๋ยแต่ผมไม่เคยตุ๋ย
อะไรอะครับ เอ้าลงแล้วเหรอ
โลกอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บอยู่นั่นน่ะ
อุ้ยพี่ไม่ถ้าอัดตัวอี
อ๋อ
เฮ้ย
กรอบคือปรับแพ้เลยนะนิวคือเต้นเลยนะอัดตัวอีกรอบคือเต้นเลยนะนี่สาระนะ
ไม่เกี่ยวดิผมไม่เกี่ยวเลยนะ
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่รู้ครับ
ไอ้พี่
เออ
อัดตัวมา3 เกมแล้วอัดตัวมา3 เกมแล้วเกมหนึ่งพวกผมปล่อยให้
ใช่อัดตัวอีกเกมหนึ่งคือเต้นเลยนะครับ
ไม่ครับไม่ครับถ้าคนเขาเก่งจริงเขาต้องจบสกอร์ได้ตั้งนานแล้ว
อุตส่าห์ตายวงให้ปากดีแบบพี่น้องๆหนูๆนะครับฟังพี่นะครับเตรียมดูมันเต้นรถแห่เลยครับ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงดิพี่แอบตัวผมอ่ะผมยาวก่อน
โอ้โหทีนี้มาขอแป๊บหนึ่งโอ้เอ็งอัดตัวเข้ามาตั้งกี่ตัวแล้ว
เออ เออ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนร้องมีคนร้องมีคนร้อง
พี่ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงนะพี่อย่ายิงพี่อย่าเพิ่งยิงพี่พันยาก่อนพันยาก่อนพร้อมยังพร้อมยังเอาเลยนะ
เอาละ
เอ้า
เอา ได้เวลาเต้นรถแห่แล้วครับคุณอย่าอ้าง
ได้เวลาเต้นรถแห่ครับ
ขวัญใจรถแห่
ไม่มีสิทธิ์นะครับคุณไม่มีสิทธิ์ครับ
แน่นอนถ้าเพลงของพี่ไม่ได้ทำให้เข้าใจขวัญใจรถแห่แน่นอนพี่มาเห็นเอตอนที่เอกระโดดไปขวัญใจรถแห่แน่นอนให้แม็กมาเต้นนะเซิงตูดกันจะดีไหม
ไม่มีสิทธิ์เลยนะครับที่นี่คือสภานะ
เฮ้ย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  เอวมา น่ารักตอนเมาถ้ารักเบาเบาแต่ไม่ตกลงรักผมเบาไม่เอาหรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารักจะตายดูมีผู้ชายมากมายอย่ามาทำลูกไม้คนอื่นเธอฉันไม่เอาหรอกรู้ไหมว่าเธอน่ารัก
โอเคครับก็แบบว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe พี่นะครับ
ไปแล้วไปแล้วหนีแล้วหนีแล้วไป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 แล้วหนีแล้ว
แล้วมาดูคลิปต่อไปนะครับ รอดูรถแห่เลยจุ๊บจุ๊บ
เปิดตัวมาวิแลกกัน PS แม่งกระโด่งดังชื่อเสียงเขาก้องโลกพวกหน้าโง่มึงคนจดจำในพวกที่อัดตัวมึงปากดีอย่ามากากดังลูกปืนกูเต็มแม็กที่อยากถามคือมึงอยากยังพี่